นะคะดัชนีความเชื่อมั่นนะคะในด้านของที่อยู่อาศัยของบ้านเราเป็นยังไง ปรากฏว่าตัวเลขอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะปกติแล้วเวลาวัดตัวเลขถ้าหากว่าต่ำกว่า ห้าสิบเนี่ยความเชื่อมั่นไม่ค่อยดีนะคะล่าสุดเนี่ยดรวิชัยวิรัตพันธ์ค่ะผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะแล้วก็เป็นรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือ อาร์ อี ไอ ซี นะคะก็เปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยในกรุงเทพและปริมณฑลในภาพรวมไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าดัชนีอยู่ที่เท่ากับ สามสิบเก้าจุดสอง ค่ะ ตัวเลขนี้ลดลงนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเทียบแบบไตรมาสต่อไตรมาส ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีค่าดัชนีเท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็เป็นระดับความเชื่อมั่นที่ต่ำกว่าค่ากลางค่ะ ที่ระดับ ห้าสิบสะท้อนให้เห็นว่าผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยมีความเชื่อมั่นในระดับเกณฑ์ที่ต่ำนะคะ อาจจะเป็นผลมาจากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการทยอยปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพิ่มขึ้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังคงตัวอยู่ในระดับสูงในไตรมาสนี้ ซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยโดยตรง รวมทั้งอยู่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะ ทำให้ประชาชนมีความระมัดระวังในการใช้จ่าย อีกทั้งหนี้ครัวเรือนก็อยู่ในระดับเกินกว่าร้อยละเก้าสิบ ผู้ที่ต้องการซื้อที่อยู่อาศัยไม่มีความพร้อมทางการเงิน ส่งผลให้มีความกังวลนะคะกับการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน เพราะว่าเสี่ยงกับการถูกปฏิเสธสินเชื่อ แล้วก็ยังสอดคล้องกับข้อมูลนะคะในการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลในไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด ค่ะ ที่มีหน่วยการโอนกรรมสิทธิ์ลดลงร้อยละ ยี่สิบสี่ และมีมูลค่าลดลงร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสอง เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็จะเห็นว่าความเชื่อมั่นและความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยลดลงมากค่ะในไตรมาสนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ